สวัสดีครับ วันนี้ เอ็น เอส ที Camera จะมารีวิวกล้อง Robot Camera รุ่น เอ็น เอส ที Cam นะครับ กล้องก็จะประมาณนี้นะครับ กระทัดรัดไม่หนักจนเกินไปนะครับ ข้างหลังก็มีที่เสียบสายแลนนะครับ สายอินเทอร์เน็ตนั่นเองนะครับ แล้วก็ที่เสียบ micro เอส ดี card นะครับ สูงสุดได้ สามสิบสอง จิกนะครับ แล้วก็รูเสียบไฟนะครับ ห้าโวลต์นะครับ ด้านหน้าก็อินฟราเรดสิบดวงเลยนะครับกลางคืนชัดเจนมากนะครับ กล้องรุ่นนี้นะฮะ ถือว่าใช้ได้ในราคาที่ไม่แพงด้วยนะครับ โอเคครับ หลังจากนั้นเราจะมาดาวน์โหลดแอปก่อนนะครับ Xmeye นะครับ Xmeye อ่าหน้าตาจะประมาณนี้ครับ X M E Y E นะครับ โหลดเสร็จก็เปิดมาเลยครับ นี่ สมัครสมาชิกก่อนครับ Register ก่อนใส่ชื่อนะครับ ไอ ดี ใส่ชื่อ User อะไรก็ได้ครับ ที่เราให้จำง่ายๆ Password อีเมล อีเมลนี่ไม่ต้องห่วงครับ อีเมลอะไรก็ได้ครับ ใส่มั่วก็ได้ครับ ขอให้มันผ่าน โอเค จบเลย มาถึงหน้านี้ก็ใส่ user ที่เราล็อกอินแต่เมื่อสักครู่นี้นะครับ แล้วกด Cloud Login เลย ถึงหน้านี้ก็กดเครื่องหมายบวกมุมขวามือบนสุดนะครับ เครื่องหมายบวก กดปั๊บก็จะเจอหน้าตาอย่างนี้ ให้คลิกที่ปุ่ม Wi-Fi config นะฮะ แล้วก็จะเห็น Wi-Fi ของเราชื่อ Wi-Fi ของเรา แล้วก็ใส่ password เข้าไปเลยครับ password password Wi-Fi นะฮะ แล้วก็ติ๊กอ่าสองปุ่ม แล้วก็ติ๊กนะฮะสองปุ่มมันเป็นสีเขียว แล้วก็กดปุ่มด้านล่างเลยครับ start เข้าไป กล้องก็จะสแกนหาอ่ามือถือก็จะสแกนหากล้องนะครับ ตอนนี้เราก็ไปที่ก้นของกล้องครับอ่าเราไปเอาอ่าไม้เหล็กอะไรก็ได้ครับ จิ้มเข้าไปครั้งเดียวนะครับ จิ้มนิดเดียวครับ ให้ได้ยินเสียงพูด ประมาณสักสองวินะก็ออกเลยฮะ แล้วก็กลับมาที่หน้าจอนะฮะ แล้วก็ดูรอจนกว่าหน้าจอจะเห็นกล้องนะครับ จะ detect เจอนะฮะ ถ้าเห็นกล้องแล้วจะมีรูปกล้องสีเขียวๆขึ้นมาที่หน้าจอมือถือเลยนะครับ อ่า เห็นแล้วครับ แล้วก็กดไปที่เอามือจิ้มไปที่สีเขียวๆเลยครับอ่าก็จะเข้ามาหน้านี้นะครับ ไม่ต้องใส่อะไรนะครับ กด add ทันทีเลย อ่า ก็จะเห็นกล้องเรียบร้อย ตอนนี้ก็กดไปที่กล้องเลยครับ กดไปที่รูปนั่นเลย อ่า นี่แหละครับนี่กล้องก็จะประมาณนี้นะครับ หน้าตานะฮะ หลังที่เรา add แล้วนะครับ ก็จะหมุนได้นะครับ ซ้ายขวาหน้าหลัง สามร้อยห้าสิบ องศานะครับ หมุนได้นะครับ ก้มเงยได้หมดนะครับ ติดตั้งง่ายครับ ประมาณ ห้า นาทีนะครับ ไม่เกิน สิบ นาทีครับ แล้วก็เวลาเอาไปติดตามบ้านนะครับ แนะนำว่าให้ติดภายในนะครับ หรือก็ติดภายนอกก็ได้แต่ว่าอย่าให้โดนฝนโดนน้ำกันแล้วกันนะฮะ ไม่ต้องเดินสายแลนให้ยุ่งยากนะครับ สามารถย้ายที่ติดได้ตลอดเวลานะครับ ไม่พอใจตรงนี้ก็ย้ายไปติดที่อื่นได้นะครับ อันนี้ภาพกลางคืนนะครับ อันนี้ผมปิดไฟหมดนะฮะ อันนี้ผมลองปิดไฟหมดเลย ก็ยิ่งมืดยิ่งชัดนะครับ ต้องมืดสนิทเลยนะครับ จะเห็นชัดมากนะฮะ ยิ่งมืดยิ่งสว่าง ยิ่งมืดยิ่งชัดนะครับ กล้องนี้ถือว่าโอเคผ่านเลยนะครับ กล้องนี้ยอมรับเลยนะฮะ โอเคครับ จบเพียงแค่นี้แล้วกันนะครับ เดี๋ยวพบกันใหม่โอกาสหน้านะครับ สวัสดีครับ